Hello everyone, welcome back to the channel. สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามีรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่จากค่าย Honda ที่หลายคนรอคอยกันมานานมาแนะนำกันครับ และบอกเลยว่ารุ่นนี้จะถูกใจทั้งสายเดินทาง สายลุยและคนที่อยากได้รถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอน นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Honda ซี บี สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ รถแนว Adventure สไตล์ Touring ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในตัวที่พร้อมให้คุณออกเดินทางไปได้ทุกที่ในแบบที่คุณต้องการ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ ซี บี สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่แข็งแรง ดุดันและเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของรถตระกูล ซี บี ที่ทุกคนรู้จักกันดีโดยเฉพาะการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ และ Africa Twin ที่เป็นไอคอนของสาย Adventure ดีไซน์ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบทรงสปอร์ตที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน ไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็เป็นเลดเช่นเดียวกันเสริมความปลอดภัยและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ตัวแฟริงด้านข้างออกแบบใหม่ให้มีความลู่ลมแต่ยังคงความแข็งแกร่ง เส้นสายบนตัวรถดูเฉียบคมและมีความต่อเนื่องตั้งแต่หัวจรดท้าย เพิ่มความรู้สึกสมบุกสมบันแบบ adventure เต็มขั้น ถังน้ำมันขนาด สิบสอง ลิตรดีไซน์รับกับช่วงหัวเข่าช่วยให้ขับขี่ได้มั่นคงมากขึ้น บังลมหน้าถูกยกสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนช่วยตัดลมได้ดีเวลาเดินทางไกล เพิ่มความสบายให้กับผู้ขับขี่ขณะที่แฮนด์บาร์กว้างขึ้นและยกสูงในระดับที่พอดี ช่วยให้ท่านั่งขับสบายไม่เมื่อยหลังแม้ต้องเดินทางหลายชั่วโมง เบาะนั่งเป็นแบบสองตอนวัสดุนุ่มนั่งสบายทั้งคนขับและคนซ้อน พร้อมรอยเย็บตะเข็บละเอียดที่เพิ่มความรู้สึกพรีเมียม ส่วนท้ายของตัวรถออกแบบให้ดูสั้นกระชับและดูคล่องตัวมากขึ้น พร้อมการ์ดกันเครื่องยนต์และแผ่นกันกระแทกด้านล่างช่วยเสริมลุคความเป็น adventure ได้อย่างเต็มตัว ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วคู่กับยางแบบ Dual Purpose ที่ยึดเกาะถนนได้ดีทั้งทางเรียบและทางลุย ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้สายผจญภัยชื่นชอบมาก ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Honda ซี บี สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ยังคงใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดสี่ ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน พร้อมระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Honda ทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีและมีความประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด ให้กำลังสูงสุด สิบเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สิบหกจุดหนึ่ง นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองที่ต้องเจอกับการจราจรหนาแน่น หรือออกเดินทางไกลบนทางหลวงการเร่งแซงทำได้มั่นใจและต่อเนื่อง ระบบเกียร์ ห้า สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหลและนุ่มนวล ส่วนระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบหัวกลับ upside down สีทองจากโชวะที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพ และดูดซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ขับผ่านถนนขรุขระ ส่วนด้านหลังใช้โช้คอัพเดี่ยวแบบโมโนช็อคที่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงทุกครั้งที่เข้าโค้ง ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นแบบดิสเบรกทั้งคู่ พร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ Single Channel เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถอย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นหรือโค้งแคบ ตัวรถมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ทำให้ควบคุมได้ง่ายมาก แม้ผู้ขับจะเป็นมือใหม่ก็สามารถขับได้อย่างมั่นใจ การกระจายน้ำหนักของตัวรถทำได้ดีเยี่ยม ทำให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นคงและนุ่มนวล การตอบสนองของพวงมาลัยมีความแม่นยำ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของ Honda มาโดยตลอด เสียงเครื่องยนต์เมื่อเดินเบาให้ความรู้สึกแน่น ไม่ดังจนเกินไป และเมื่อเร่งเครื่องก็มีเสียงที่เร้าใจในสไตล์สปอร์ตแบบพอดี ไม่รบกวนแต่ยังให้ความรู้สึกสนุกขณะขับขี่ อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน สำหรับจุดเด่นเฉพาะตัวของ Honda ซี บี สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้รอบด้านอย่างแท้จริง ความสูงจากพื้นถึงเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับผ่านถนนขรุขระ หลุมบ่อหรือแม้แต่เส้นทางดินโดยไม่ต้องกังวลว่าท้องรถจะขูดพื้น การวางตำแหน่งเบาะและแฮนด์ทำให้ท่านั่งขับสบาย ไม่ก้มมากเกินไปเหมือนรถสปอร์ต และไม่ตั้งตรงจนเกินไปเหมือนรถทัวริงขนาดใหญ่ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางเกียร์น้ำมันและนาฬิกาอีกทั้งยังมีสัญญาณไฟแจ้งเตือนต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่รับรู้สถานะของรถได้ง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟเตือนน้ำมันไฟเช็คเครื่องหรือไฟ เอ บี เอส windscreen บังลมด้านหน้า ขนาดใหญ่ช่วยลดแรงลมกระแทกหน้าอกเวลาใช้ความเร็วสูงได้อย่างดีเยี่ยม เพิ่มความสบายให้ผู้ขับในระยะทางไกล นอกจากนี้ Honda ยังเพิ่มพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือ จี พี เอส ขณะเดินทาง ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เหมาะกับยุคปัจจุบันมาก ระบบไฟเลดรอบคันเพิ่มความปลอดภัยและความชัดเจนในการมองเห็นในตอนกลางคืน โครงสร้างตัวรถและวัสดุที่ใช้ได้รับการออกแบบให้มีความทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและแรงกระแทกในระหว่างการขับขี่ทางไกล ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ว่ารถคันนี้พร้อมลุยไปกับคุณได้ทุกเส้นทาง ในส่วนของราคา Honda ซี บี สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาขายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด แสนบาท โดยราคานี้อาจแตกต่างกันเล็กน้อยตามแต่ละพื้นที่หรือโปรโมชั่นของตัวแทนจำหน่าย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา เพราะคุณได้รถที่มีดีไซน์ระดับพรีเมียม เครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้การขับขี่ที่สบายและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน ในขณะที่ยังคงความง่ายในการบำรุงรักษาแบบรถ Honda แท้ๆ หากเทียบกับคู่แข่งในตลาดเช่น Yamaha เอฟ แซด เอ็กซ์ Hero X Pulse สองร้อย หรือแม้แต่ Suzuki V-Strom เอส เอ็กซ์ แล้ว ซี บี สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ยังคงโดดเด่นในเรื่องความนุ่มนวล ความมั่นคงและการออกแบบที่สวยงามกว่าอีกทั้งยังมีความประหยัดน้ำมันและความทนทานที่เป็นจุดแข็งของ Honda มาโดยตลอด ถือเป็นรถที่ให้ความรู้สึกครบทุกมิติ ทั้งความสนุกความปลอดภัยและความคุ้มค่าในระยะยาว และสุดท้ายในส่วนของบทสรุป Honda ซี บี สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ที่มองหารถจักรยานยนต์ Adventure ในคลาสเล็ก มันคือการผสมผสานระหว่างดีไซน์อันสวยงาม ความทนทานแบบลุยได้จริง และความสบายในการใช้งานประจำวัน ไม่ว่าคุณจะใช้ขับในเมืองเพื่อไปทำงาน หรือขับออกทริปในวันหยุดมันก็สามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สมรรถนะที่มั่นคงและการประหยัดน้ำมันช่วยให้คุณเดินทางได้ไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย อีกทั้งระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลและการควบคุมที่ง่ายทำให้มันเป็นรถที่เหมาะกับทั้งผู้ขับมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์มากแล้ว หากคุณกำลังมองหารถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง ทั้งลุยทั้งขี่สนุกทั้งขี่สบายและประหยัด Honda ซี บี สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ มันคือรถที่ออกแบบมาเพื่อคนที่รักการเดินทาง รักอิสระและต้องการรถที่พาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆจาก Honda และแบรนด์อื่นๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ